เพราะฟุตบอลไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือลมหายใจ แมนยูสไตล์จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของปีศาจแดงแบบ Exclusive ทั้งวิเคราะห์ก่อนเกม หลังเกม และข่าววงในที่เร้าใจที่สุด หากเลือดในตัวคุณเป็นสีแดง ที่นี่คือบ้านของคุณ กดติดตามไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความระทึกในโอลด์แทรฟฟอร์ด
ตลาดมกราคมเดือดกว่าที่คิด แมนยูเดินเกมลับ เจรจาคว้าซินาโยโก้ฟรีเอเย่นต์ปี 2026 แบบไม่ต้องแย่งราคา แต่เดี๋ยวก่อน ข่าวด่วน เซิร์กซีตอบตกลงลาผีแล้วหรือ โรม่ายื่นข้อเสนอยืมพ่วงซื้อขาดอย่างเป็นทางการ คลิปนี้สรุปทุกเงื่อนไขที่แฟนผีต้องรู้ ไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับ แฟนบอลปีศาจแดงทุกท่าน ตลาดซื้อขายนักเตะรอบมกราคมใกล้จะเปิดฉากขึ้นแล้ว และดูเหมือนว่าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกำลังจะมีแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ วันนี้เรามีรายงานสุดช็อกที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อมีข่าวลือหนาหูว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเปิดฉากเจรจาคว้าตัวกองหน้าทีมชาติมาลี มาร่วมทัพล่วงหน้า แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดครับ เพราะอนาคตของ Joshua Zirkzee เริ่มสั่นคลอน หลังฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาขยับตัว เผยความคืบหน้าเรื่องข้อเสนอจาก AS Roma รวมถึงความจริงที่ว่าเอเลียตแอนเดอร์สันคือเป้าหมายเบอร์หนึ่งในแผงมิดฟิลด์ เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไร ใครจะมา ใครจะไป วันนี้เราสรุปมาให้ครบถ้วนในคลิปเดียวครับ มาเริ่มกันที่ข่าวที่สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบอลทั่วโลกครับ เมื่อสื่ออย่างแอฟริกาฟุตรายงานว่าแมนยูไนเต็ดกำลังเจรจาอย่างจริงจังกับลาซีนซินาโยโก แนวรุกวัย 26 ปีจากสโมสรโอแซในลีกฝรั่งเศสครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นคนนี้ รายงานระบุว่าแมนยูไนเต็ดมองการไกลไปถึงปี 2026 เนื่องจากสัญญาของซินาโยโกจะหมดลงในช่วงฤดูร้อนปีนั้นพอดี และบอร์ดบริหารปีศาจแดง หวังจะปิดดีลล่วงหน้าเพื่อดึงตัวเข้ามาแบบฟรีเอเจนต์หรือไม่มีค่าตัวนั่นเอง แม้จะมีข่าวว่ากำลังคุยเรื่องตัวเลขกันที่ประมาณ 3 ล้านยูโร หรือราว 2.6 ล้านปอนด์สำหรับข้อตกลงเบื้องต้น แต่สิ่งที่น่าสนใจคือสถิติครับ ซินาโยโก้ลงเล่นให้โอแซไป 159 นัด ทำได้ 25 ประตูกับ 23 แอสซิสต์ เขาเล่นได้ทั้งปีกซ้าย ปีกขวา และหน้าเป้า แต่คำถามคือสถิติระดับนี้เพียงพอไหมที่จะสอดแทรกในทีมชุดใหญ่ของยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามข่าวนี้ยังต้องฟังหูไว้หูนะครับ เพราะยังไม่มีสื่อยักษ์ใหญ่เจ้าอื่นยืนยันอย่างเป็นทางการ ขยับมาที่เรื่องของคนปัจจุบันกันบ้างกับ Joshua Zirkzee ครับ หลังจากย้ายมาได้ไม่นาน ดูเหมือนชีวิตในพรีเมียร์ลีกจะไม่สวยหรูอย่างที่คิด ล่าสุดกูรูระดับ tier one อย่างฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมาเปิดเผยว่า AS Roma ทีมดังจากเกลโชเซเรียกำลังให้ความสนใจ และยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวเขากลับไปเล่นในอิตาลีอีกครั้งในตลาดมกราคมนี้เลย คำถามที่แฟนๆ อยากรู้คือเซิร์กซี่อยากย้ายไหม ท่าทีล่าสุดระบุว่าตัวนักเตะเองยังต้องการพิสูจน์ตัวเองที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไป แต่ด้วยความกดดันและโอกาสลงสนามที่จำกัด หากมีข้อเสนอที่win-win ทั้งสองฝ่ายแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญครับ ว่าจะเก็บเขาไว้ปั้นต่อ หรือจะปล่อยเพื่อระดมทุนไปซื้อเป้าหมายใหม่ และสำหรับตำแหน่งกองกลางที่แฟนบอลบ่นกันหนาหู ทีมทอล์กรายงานชัดเจนครับ ว่าเอเลียตแอนเดอร์สัน ดาวโรจน์ของ Nottingham Forest คือเป้าหมายอันดับหนึ่งที่แมนยูไนเต็ดต้องการตัวในมกราคมนี้ ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน และเข้าใจเกมพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีครับ แต่ถ้าพลาดดีลนี้ไป รายชื่อสำรองก็ถือว่าน่าสนใจไม่แพ้กันครับ ไม่ว่าจะเป็นคาร์ลอส บาเลบาจากไบรตัน โจอัลโกเมสจากวูฟแฮมตัน หรือจะเป็นอดัมวอร์ทันของคริสตัลพาเลส ทั้งหมดนี้อยู่ในลิสต์ที่ทีมแมวมองส่งชื่อให้บอร์ดบริหารพิจารณาเรียบร้อยแล้วครับ สรุปได้ว่าตลาดรอบนี้แมนยูไนเต็ดเน้นไปที่การเสริมความสดใหม่ในแดนกลาง และการวางแผนระยะยาวในแนวรุกแบบประหยัดงบครับ แต่ทุกอย่างยังคงมีความไม่แน่นอนสูงมากครับ เอาล่ะ ผมมีคำถามสำคัญที่อยากชวนทุกคนมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยครับ ระหว่างการให้โอกาส Joshua Zirkzee พิสูจน์ตัวเองต่อไปจนจบฤดูกาล กับการปล่อยเขาออกไป แล้วคว้ามิดฟิลด์ระดับท็อปอย่างเอเลียตแอนเดอร์สันเข้ามาเสริมทีมทันทีในเดือนมกราคมนี้ คุณคิดว่าทางเลือกไหนจะส่งผลดีต่อแมนยูไนเต็ดมากกว่ากันครับ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ
เกิดอะไรขึ้นกับถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เมื่อกองหน้าอนาคตไกลที่เพิ่งย้ายมาไม่ทันไร อย่าง Joshua Zirkzee กำลังตกเป็นข่าวใหญ่ว่าเตรียมจะเก็บกระเป๋าอำลาทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แล้ว ล่าสุดมีรายงานระบุว่า ข้อเสนออย่างเป็นทางการถูกส่งถึงมือบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดเรียบร้อย และที่สำคัญตัวนักเตะเองก็ได้ตอบตกลงย้ายทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย เรื่องราวนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างไร และทำไม Ruben Amorim ถึงกล้าปล่อยตัวเขาออกจากทีม วันนี้เรามาเจาะลึกไปพร้อมกันครับ ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 แมนยูไนเต็ดภายใต้การนำของแดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาในขณะนั้น ได้ตัดสินใจทุ่มเงินกว่า 42.5 ล้านยูโร หรือประมาณ 37 ล้านปอนด์เพื่อกระชากตัว Joshua Zirkzee มาจากโบโลญญา พร้อมความหวังที่ว่าเขาจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในแนวรุก แต่ตัดภาพมาที่ปัจจุบันดูเหมือนว่าสวรรค์จะล่มครับ เมื่อการมาถึงของกุนซือ Ruben Amorim ทำให้โอกาสในการลงสนามของเซิร์กซี่ลดน้อยถอยลงอย่างน่าใจหาย ตามรายงานจากสื่อดังในอิตาลีอย่างลา กาเซตตาเดลโลสปอร์ตระบุชัดเจนว่ากองหน้าชาวดัตช์รายนี้เริ่มไม่มีความสุขกับสถานะตัวสำรอง และเขารู้สึกว่าสไตล์การเล่นของเขาอาจจะไม่ตอบโจทย์ระบบการทำทีมของอโมริมในระยะยาว และในจังหวะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียด AS Roma ยักษ์ใหญ่จากเซเรียอาก็ไม่รอช้าครับ พวกเขาเล็งเห็นโอกาสและยื่นมือเข้ามาทันที ข้อมูลล่าสุดจากกูรูตลาดซื้อขายอันดับหนึ่ง อย่างฟาบริซิโอ โรมาโน เปิดเผยผ่านช่อง YouTube ของเขาว่าแมนยูไนเต็ดได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการจากโรม่าเรียบร้อยแล้ว รายละเอียดของดีลนี้คืออะไร โรมาโนระบุว่ามันคือสัญญายืมตัวพร้อมเงื่อนไขซื้อขาด ซึ่งทางฝั่งเซิร์กซี่เองก็ได้ให้ไฟเขียว หรือความเห็นชอบอย่างเต็มที่ ให้เอเย่นดำเนินการย้ายไปค้าแข้งในกรุงโรมทันที เพราะเขามีความทรงจำที่ดี และฟอร์มที่ยอดเยี่ยมสมัยที่เล่นอยู่ในอิตาลี อย่างไรก็ตาม ทั้งฝั่งปีศาจแดงยังไม่ได้รีบตอบรับในทันทีครับ แหล่งข่าวบอกว่าสโมสรกำลังใช้เวลาพิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะนี่คือการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่จะส่งผลต่อขุมกำลังในครึ่งฤดูกาลหลัง แต่ด้วยตัวเลขและสถานการณ์ในทีมตอนนี้ ดูเหมือนว่าโอกาสที่เซิร์กซี่จะได้กลับไปวาดลวดลายในอิตาลีนั้น มีสูงเหลือเกินครับ การจากไปของเซิร์กซี่ถ้าเกิดขึ้นจริง จะถือเป็นความล้มเหลวครั้งหนึ่งในตลาดซื้อขายหรือไม่ หรือนี่จะเป็นการเปิดทางให้ Ruben Amorim ได้นำเข้ากองหน้าคนใหม่ที่เขาไว้ใจมากกว่าในอนาคต แฟนผีต้องจับตาดูกันให้ดีครับ ว่าตลาดมกราคมนี้จะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่เกิดขึ้นหรือไม่ คุณคิดว่าแมนยูไนเต็ดควรยอมปล่อย Joshua Zirkzee ออกไปแบบยืมตัว เพื่อเรียกความมั่นใจ หรือควรเก็บเขาไว้เป็นอะไหล่สำรอง เพื่อสู้ศึกหนักในครึ่งฤดูกาลหลังต่อไปครับ ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ
ตลาดซื้อขายนักเตะรอบมกราคมนี้เริ่มจะเดือดขึ้นเรื่อยๆ แล้วนะครับ ล่าสุดมีรายงานที่ทำให้แฟนบอลต้องหูผึ่ง เมื่อชื่อของรูเบนเนเวส อดีตห้องเครื่องจอมวางบอลของวูฟแฮมตันกลับมามีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง แต่นี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือลอยๆ นะครับ เพราะนี่คือรายงานจากดีนโจนส์ผู้สื่อข่าวสายย้ายทีมตัวแรงจากทีมทอล์กที่ระบุว่าปีศาจแดงกำลังขยับตัวเรื่องนี้อย่างจริงจัง แต่ทว่ามันกลับมีเงื่อนงำบางอย่างที่ทำให้ดีลนี้อาจจะไม่รูดม่านปิดฉากง่ายๆ อย่างที่คิด ปัจจุบันรูเบนเนเวสในวัย 28 ปีกำลังค้าแข้งอยู่กับอัลฮิลาลในซาอุดีโปรลีกครับ แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่สัญญาของเขาที่กำลังจะหมดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้พอดิบพอดี ซึ่งนั่นทำให้สโมสรต้นสังกัด พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอเพื่อปล่อยตัวเขาออกไปในเดือนหน้าทันที ดีกว่าจะเสียไปแบบฟรีๆ ดีนโจนส์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการเปิดโต๊ะเจรจาเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเนเวสจริงครับ โดยมีการสอบถามถึงสถานการณ์และเงื่อนไขต่างๆ ของตัวนักเตะผ่านทางเอเย่นเรียกว่าเป็นการเช็คเรตติ้งและเตรียมความพร้อมในขั้นต้นไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่คำถามที่ตามมาคือทำไมถึงต้องเป็นเนเวสตอนนี้ แหล่งข่าวระบุว่าในช่วงที่เป้าหมายหลักเบอร์ต้นๆของแมนยูอาจจะคว้าตัวได้ยากในตลาดหน้าหนาว ชื่อของรูเบนเนเวสจึงถูกยกขึ้นมาเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ด้วยประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกที่โชกโชน และคุณภาพในการวางบอลที่หาตัวจับยาก แต่ทว่าภายในสโมสรเองก็ยังมีเสียงแตกครับ มีรายงานว่าบอร์ดบริหารและทีมสตาฟบางส่วน ยังไม่แน่ใจว่าโปรไฟล์ของเนเวสจะเข้ากับระบบการเล่นของรูเบน อโมริม เพื่อนร่วมชาติของเขาได้ในระยะยาวหรือไม่ อย่าลืมนะครับว่าอโมริมมีปรัชญาการทำทีมที่ชัดเจนมาก เขาต้องการนักเตะที่วิ่งสู้ มีความคล่องตัวสูง และต้องเล่นตามแท็กติกที่เน้นพละกำลังได้ตลอด 90 นาที ซึ่งจุดนี้เองที่ทำให้เกิดเครื่องหมายคำถามว่าเนเวสในวัย 28 ปี จะเป็นคำตอบที่ใช่ในโปรเจกต์ระยะยาวของอโมริมจริงหรือเปล่า ดีนโจนส์ย้ำชัดเจนครับว่ารูเบน อโมริม จะไม่เซ็นสัญญาใครเพียงเพื่อมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น เขาต้องการผู้เล่นที่เขามั่นใจว่าจะปรับตัวเข้ากับทีมได้ในระยะยาวเท่านั้น ดังนั้นแม้จะมีการเจรจาเกิดขึ้นจริง แม้เงื่อนไขจะดูเอื้ออำนวยแค่ไหน แต่ถ้าอโมริมมองว่าเนเวสไม่ใช่จิ๊กซอว์ที่จะพาทีมกลับไปลุ้นแชมป์ในอีก 2-3 ปีข้างหน้า ดีลนี้ก็อาจจะจบลงที่การสอบถาม แต่ไม่มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้น บทสรุปของเรื่องนี้คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับรู้เงื่อนไขทั้งหมดของเนเวสแล้วครับ อยู่ที่ว่าพวกเขาจะกล้าเดินหน้าต่อ หรือจะยอมถอยเพื่อไปรอคว้าตัวเลือกที่อโมริมต้องการจริง ๆ ในช่วงซัมเมอร์ และทั้งหมดนี้ก็คืออัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของรูเบนเนเวส กับโอกาสการย้ายมาสวมยูนิฟอร์มปีศาจแดงครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับดีลนี้ คิดว่าเนเวสคือคนที่ใช่สำหรับแผนของอโมริมจริงหรือเปล่า หรือเราควรจะไปโฟกัสที่เป้าหมายอื่นมากกว่า ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนทัศนะกันเข้ามาได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ผมรออ่านทุกความเห็นของทุกคนอยู่ครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เจาะลึกข่าวสารฟุตบอลแบบนี้ ก่อนจากกันไป อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดแชร์ส่งต่อข้อมูลนี้ให้เพื่อนๆแฟนผีแดงคนอื่นๆ ได้รู้กันด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวคราวการย้ายทีมและบทวิเคราะห์ก่อนใครจากช่องของเรา และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนพวกเราให้มีกำลังใจผลิตผลงานคุณภาพแบบนี้ต่อไป สามารถกดปุ่มจอย เพื่อสมัครสมาชิก สนับสนุนช่องของเราได้โดยตรงเลยครับ ขอบคุณทุกการรับชมและทุกการสนับสนุน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ